เราซื้อของถูกเราต้องดูด้วยนะคะ ว่าเป็นของแท้หรือเปล่า เป็นของจริงไหมนะคะ ปั๊มเพียบเลยทั้งตัวบอร์ดตัวจอนะคะ มีการดัดแปลงเปลี่ยนอะไหล่มาหมดทุกอย่างแล้วนะคะ มีลูกค้าสั่งซื้อมือถือจากร้านค้าออนไลน์มานะคะ แต่ใช้แอปธนาคารไม่ได้ ทั้งที่เครื่องเป็นเครื่องใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ลูกค้าเองซื้อมาไม่ได้ใช้งานเลย ตั้งแต่เดือนสิงหา พอเครื่องเก่าพังนะคะ ก็เลยเอาเครื่องเก่านะคะ มาย้ายข้อมูลเข้าเครื่องใหม่ หยกเองก็ทำการย้ายข้อมูลเข้าตามปกติ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อที่เราลูกค้าสั่งจากร้านออนไลน์มา แค่ให้เราย้ายข้อมูลเท่านั้นนะคะ ประเด็นคือตัวเครื่องช้ามากๆ เวลาที่เราย้ายข้อมูลตัวเครื่องมีอาการร้อนนิดหน่อยนะคะหยกเองก็ไม่ได้ดูข้างกล่องไม่ได้เช็ค IMEI เนื่องจากว่าลูกค้าซื้อมาตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วนะคะ และทีนี้ระหว่างที่เราย้ายข้อมูล เปิดกล้องเพื่อที่จะสแกน คิว อาร์ code ย้ายไลน์ปรากฏว่าไลน์นะคะ กล้องหลังเปิดไม่ได้ ก็เลยไม่สามารถสแกนได้พอเข้ากล้องปุ๊บมันเด้งกล้องหน้าหยกก็เลยกดออกจากแอปนะคะ เข้ากล้องหลัก ก็ไม่สามารถถ่ายกล้องหลังได้ ก็เลยแจ้งกับลูกค้าพี่เครื่องมีปัญหาต้องเอาไปศูนย์นะ ให้ศูนย์เขาเช็คให้ ลูกค้าก็จะให้เราแกะเช็คเลย เราบอกว่าถ้าเครื่องมีประกันแนะนำให้ไปใช้ประกันก่อน เพราะถ้าแกะมาเราจะไม่ได้ประกันนะคะ และอีกวันหนึ่งลูกค้าก็เอาไปให้ศูนย์เช็ค เกิดอะไรขึ้นคะ ศูนย์แจ้งกับลูกค้าว่าอันนี้เป็นเครื่องนอก ไม่ใช่เครื่องศูนย์ ใช้ประกันศูนย์ไม่ได้ ลูกค้าก็เลยกลับมาหาที่ร้านให้ที่ร้านแกะเช็คดู ก็ปรากฏตามนั้นจริงๆค่ะ เวลาที่เราจะเช็คว่าเครื่องเป็นเครื่องแท้เครื่องศูนย์เช็คจากหมายเลข IMEI ได้นะคะ เราจะเห็นแต่ของถูกนะคะ ถูกกว่าราคาวางจำหน่ายหน้าศูนย์ไม่ได้ เพราะว่าเครื่องนะคะไม่มีใครขายขาดทุน ราคาส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ศูนย์จำหน่ายเอง ถ้าเป็นข้างนอกจะแพงกว่า อันนี้เขาขายถูกกว่าศูนย์ตั้งราคาต่างกันตั้งพันกว่าบาท ราคาส่งที่เรารับมายังแพงกว่าราคาที่ลูกค้าซื้อเลย ลูกค้าซื้อมา สองพัน กว่าบาท แต่ราคาวางจำหน่ายที่ศูนย์นะคะ สามพัน กว่าบาทเกือบ สี่พัน เราซื้อของถูกเราต้องดูด้วยนะคะ ว่าเป็นของแท้หรือเปล่า เป็นของจริงไหมนะคะ ถ้าเป็นเครื่อง refurbish เป็นเครื่องนอกที่ไม่ได้ผ่านการรับรอง จะใช้แอปธนาคารไม่ได้ ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เราเข้าไปเช็คใน Play Store ได้เลย Play Store จะขึ้นเลยว่าในตั้งค่านะคะ อุปกรณ์ที่ไม่ได้รับผ่านการรองรับ ดาวน์โหลดแอปธนาคารมาก็เข้าใช้งานไม่ได้ แอปธนาคารจะแนะนำให้เราดาวน์โหลดแอปจาก Play Store ซึ่งเราก็โหลดแอปมาจาก Play Store โหลดมาปุ๊บล็อกอินเข้าใช้งาน ถึงหน้าแอปธนาคารกำลังจะใส่เลขบัตรประชาชน จะไม่เข้าหน้านั้นเลย เขาจะบังคับให้คุณถอนออกแล้วโหลดใหม่จาก Play Store ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับ Play Store อาการนี้คือซอฟต์แวร์ตัวเครื่องไม่ใช่ของแท้ศูนย์ ไม่มีความปลอดภัยแอปธนาคารก็เลยจะเข้าใช้งานไม่ได้นะคะ เราต้องเช็คกันดีๆ ซื้อมือถือจากร้านออนไลน์มาเนี่ยต้องเช็คก่อนเลย ถ้าเครื่องมีปัญหาจะสามารถเคลมได้ภายใน เจ็ด วัน เราอย่าทิ้งไว้นาน ถ้าทิ้งไว้นานมันจะคืนเขาไม่ได้ และที่สำคัญไม่ใช่เครื่องศูนย์เข้าศูนย์ไม่ได้ด้วย ต้องมาแกะซ่อมเอง ยกมาแกะเช็คดูทุกอย่างนะคะ เป็นของปลอมทั้งหมด เป็นเครื่องแท้อยู่แต่ว่ามันไม่ใช่แท้ศูนย์ เป็น body ดัดแปลง เป็นเครื่องคล้ายๆว่ามือถือเปลี่ยนหน้ากากมา มันไม่ใช่ของแท้ ให้เราเช็คดู IMEI หลังเครื่อง สติกเกอร์หลังเครื่อง ตัวหมายเลข IMEI ตัวหมายเลขบาร์โค้ด สติกเกอร์จะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นของเทียมนะคะ เราใช้มือลูบลูบแค่นี้สีพวกนี้จะหลุดเลย เนี่ยสีก็แทบจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นของแท้นะคะ มันจะนูนกว่าและลูบยังไงก็ไม่หลุด เราต้องเช็คดูนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ใช่ช่างจะเช็คยังไง เบื้องต้นดูจากกระดาษสติกเกอร์ที่ติดมากับเครื่องก็ได้
สองตัวนี้นะคะ เราจะดูได้ข้อแตกต่างตรงนี้ค่ะ สติกเกอร์ตรงรูปดาวนะคะ ไม่มีและที่สำคัญนะคะ ตัวสติกเกอร์ที่ติดมากับตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระดาษสติกเกอร์ปริ้นความร้อนธรรมดา เวลาที่เราจับสัมผัสนะคะ ก็จะหลุดได้ง่ายแบบนี้ ถ้าเป็นของแท้ศูนย์นะคะ ก็จะนูนๆนะคะ ระบบสัมผัสที่มือเราสัมผัสได้จะไม่เหมือนกัน ตัวนี้ลูบยังไงก็ไม่หลุดค่ะ เราใช้งานไปจนเก่าก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่ อันนี้คือเครื่องเก่าเครื่องซ่อมแล้วนะคะนี่ อันนี้เครื่องใหม่เนี่ยค่ะ แต่ตัวนี้ก็เป็นเครื่องใหม่เหมือนกันเพิ่งจะถอดใช้งานนะคะพอแกะไปดูด้านในตาปั๊มเพียบเลย แค่น็อตก็ยังไม่ตรงแล้วนะคะ เพราะว่ามือถือรุ่นนี้นะคะ ที่หยกแกะซ่อมมา น็อตไม่เคยเจอสีขาวเลย จะมีสีขาวปนคือน้อยมากๆ ส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียว สีส้ม สีดำนะคะ และที่สำคัญตามบอร์ดก็ปั๊มมาทั่วเลยนะคะ เดี๋ยวหยกจะแกะฝาหลังให้ดู ตัวเครื่องติดปกตินะนี่ แต่ว่าใช้งานแอปธนาคารอะไรไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีความปลอดภัยนะคะ แอปธนาคารเลยเข้าใช้งานไม่ได้ ถอดเช็คดูได้เลยนะคะ คือตัวฝาหลังตัวเคสเนี่ยค่ะ ที่เราเช็คดูอ่ะ มันคล้ายๆเหมือนคนเปลี่ยน body มาหรือว่าเปลี่ยน อะไหล่มาค่ะ มันไม่ใช่ตัวแท้ ถ้าตัวแท้จะไม่เป็นแบบนี้ เพราะว่าลูกค้าซื้อมาแล้วกล้องมันใช้งานไม่ได้ ก็เลยต้องแกะเช็คดูด้านใน เพราะว่าเข้าศูนย์ไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่เครื่องแท้นะคะ นี่ สติกเกอร์เป็นแบบนี้ ปกติมันจะมีสติกเกอร์ติดหัวน็อตถ้าเป็นเครื่องแท้นะคะ แล้วน็อตก็จะเป็นสีประมาณนี้ น็อตของยี่ห้อ Redmi จะมีสีนี้สีดำนะคะ แล้วก็สีส้ม แต่นี่เป็นสีขาวทั้งหมด ตามบอร์ดก็มีแต่รอยปั๊ม เดี๋ยวหยกจะถอดให้ดู ถ้าบอร์ดแท้จะเป็นอย่างนี้ ไม่มีปั๊มนะคะ นี่ ไม่มีปั๊มเลย นี่ เดี๋ยวถอดน็อตแป๊บหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราถอดน็อตออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาถอดเช็คดูบอร์ดค่ะ บอร์ดที่เป็นบอร์ดปั๊มเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวหยกจะให้ดู เพราะนี่มันเป็นเครื่องประกอบค่ะ ไม่ใช่เครื่องศูนย์นะคะ นี่ค่ะ ตาปั๊มเพียบเลย ทั้งตัวบอร์ดตัวจอนะคะ มีการดัดแปลงเปลี่ยนอะไหล่มาหมดทุกอย่างแล้วนะคะ นี่ นี่ อันนี้คือมันไม่ใช่เครื่องแท้ศูนย์ก็เลยเข้าศูนย์ไม่ได้นะคะนี่ ถ้าเครื่องแท้มันจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ ซื้อเครื่องต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ เพราะถ้าแบบนี้จะเข้าศูนย์ไม่ได้ค่ะ ถ้าพังก็ต้องซ่อมตามร้านข้างนอกอย่างเดียวนะคะ
เพราะถ้าเราไม่เช็คเลยเนี่ย เราใส่แอปใส่อะไรเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย เข้าใช้งานไม่ได้ มันจะคืนเขาไม่ได้ อะไรก็แล้วแต่ซื้อปุ๊บต้องเช็คเลย เพราะว่าระยะเวลาประกันจะเดินเมื่อวันที่เราซื้อวันที่เราเปิดเครื่องนะคะ ถ้าเป็นเครื่องแท้ศูนย์ประกันจะเดินวันที่เราซื้อเครื่อง แต่ถ้าไปซื้อเครื่องรุ่นเก่ามาเนี่ย ประกันไม่รู้ว่าประกันกันยังไงนะคะ ซื้อตามร้านที่เขามีตัวตนจริงๆ เช็คได้ คืนของได้ เป็นของแท้ ตรวจเช็คได้ อันนั้นจะปลอดภัยสำหรับโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะว่าเราใช้งานนาน มีแอป มีข้อมูลส่วนตัวอยู่ในนั่นทุกอย่างครบเซตเลย ซื้อมือถือให้ปลอดภัย ถ้าสั่งจากร้านค้าออนไลน์ก็ให้ดูด้วยว่าเป็นร้านค้าทางการนะคะ เป็นร้านมอหรือเปล่า ถ้าเป็นร้านค้าที่ไม่ได้ผ่านการรองรับ ไม่แนะนำให้ซื้อค่ะ เพราะจะไม่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ